เป็นอีกหนึ่งเมนูบ้านๆครับ ที่เก้งน้อยอยากนำเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ตักสดแบบนี้เลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ครับเก้งน้อยก็ได้แนวแซ่บๆบ้านเฮาคือเก่า อยู่ในหม้อน้อยนี้แล้ว นี่ อิหยังน้อวะติ โอ้โห นี่เลยครับ ที่เก้งน้อยอยากนำเสนอมากๆเลย โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ครับ แกงจิหล่อหรือจิ้งหรีดนะครับพ่อแม่พี่น้อง แกงใส่ผักหวานใส่หมักบวบ นี่ มีในหมักบวบนำครับนี่ มันสีหวานเลยครับในหมักบวบนี่นี่ครับ แกงแบบบ้านๆใส่เห็ดขอนเห็ดบดพี่น้องเอ้ยนี่นะเห็ดก็ได้ นี่ครับโอ้ยควันยังออกหวนๆอยู่เลยเด้ยังฮ้อนๆอยู่เลย หอมจิหล่อหอมผักหวานคือหยังนี่พ่อแม่พี่น้อง กัดแพงอยู่เด้โตละบาทสองบาทพู้นเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจิหล่อนี่กว่าสิขุดมาได้ก็บ่แม่นง่ายๆครับบางคนก็ไปก้าน เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องมีวิธีหาแนวใดก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเบิ่งเด้อครับผู้ใดเคยกินแหน่บ่เคยกินแหน่ก็ได้แซ่บเด้เก้งน้อยมักกินครับแม่มักแกงให้กินแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บแกงแนวนี้ก็แซ่บแซ่บคือกันชิมน้ำก่อนอืมโคตรโคตรของโคตรอร่อยอ่ะมันแบบว่ามันหอมบักบวบหอมผักหวานนัวนัวผักนี่นะ <laughs> มันสิมีเงี่ยงหนามเพิ่นสิว่าดีดเฮาบ่กินเด้อนี่มันเป็นหนามเฮาก็หนีบไว้แบบนี้อืมเก้งน้อยก็ลืมหักออกครับบ่แม่นหยังดอกลืมหักอืม สิออกมันๆครับ จะออกมันๆจักหน่อย จะมีกลิ่นเฉพาะตัวเด้ โอ้แซ่บ หืม ตักสดแบบนี้เลย ผู้ใดเคยกินเนี่ยครับเนี่ย แซ่บนะเก้งน้อยมากก็ยัง สมัยประถมสมัยม.ต้นก็ ไปหาขุด ไปหาก้านเอาครับ ซุมื้อนี้หากินยากเดะจิหล่อ โอ้ยแซ่บ เป็นอีกหนึ่งเมนู บ้านๆครับที่เก้งน้อย อยากนำเสนอให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่ง สดน้ำโกโก้ นัวหอม อร่อย แดดกำลังออก ฮ้อนแล้วเก้งน้อย ฟีลก็สิประมาณไอ้ เฮากินแมงจีซอนนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยฮ้อน <coughs> เอ้า ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ